I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억
ทำเป็นไหมทีนี้ที่แม่ว่า
ควานเม็ดแล้วก็ทำวุ้น
ทำวุ้นแล้วก็เอามาใส่
แล้วก็เอามาใส่ หนูเคยเห็นอยู่แม่ แต่ว่าที่หนูเห็นมันเป็นลำไย
โอเค ทีนี้แม่ดัดแปลง โอเค
ค่ะ
ก็คือเวลาที่เราจะแคะอ่ะ ด้วยลูกเขาใหญ่ พอลูกเขาใหญ่ปุ๊บมันจะทำให้
แค่ง่าย
ลูกเขาใหญ่เสร็จปุ๊บมันทำให้เวลาแคะแล้วมันไม่อยู่ทรง
ไม่อยู่ทรง
มันจะยวบลงไปเราก็เลยเอาวุ้นอะไปบล็อกแทนเม็ดมัน
อ๋อ ค่ะ
ทำให้มันอะไรนะ ทำให้มันกลมๆสวยๆอย่างเงี้ย เห็นไหม ก็เสิร์ฟผู้บริหารได้ สีอะไรแล้วเมื่อกี้เนี่ย สีเขียว
สีเขียว
ถ้าเสิร์ฟเย็นๆก็จะอร่อยมากขึ้น
คือเราจะไม่แกะเปลือกก่อนใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ เราจะไม่แกะเปลือกก่อน
ถ้าเราแกะเปลือกก่อนมันจะเป็นยังไง
มันก็จะเละไปหมดสิคะ
อ๋อ
ลำไยก็เหมือนกัน เราไม่แกะเปลือกก่อน เราจะปอกทีหลัง
โอเค
อันนี้สามารถทำไว้ก่อนล่วงหน้าได้ โอเค
ค่ะ
เราก็พูดได้ว่าใครทำ หนูทำเองค่ะ ทำเป็นไหม พูดมาสิ
ทำเป็นค่ะ
ถ้ามีเวลาก็แช่ตู้เย็นสักหน่อยให้มันเย็นๆ
기억나지 않게, 기억나지 않게.